สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการสร้างทางเรขาคณิตนะคะ จากครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะใน อี พี หนึ่งนะคะ แล้วก็มาต่อกันนะคะ ค่ะสำหรับกลุ่มที่สองนะคะก็คือการสร้างเกี่ยวกับมุม ซึ่งการสร้างเกี่ยวกับมุมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองข้อนั่นเองก็คือข้อสามแล้วก็ข้อสี่นะคะ เรามาดูข้อสามกันก่อนนะคะ ก็คือการสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้นะคะ จากตัวอย่างเลยนะคะ ก็คือการสร้างมุม x y z เนี่ยให้มีขนาดเท่ากับมุม A B C นักเรียนไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ กางรัศมีออกพอสมควรนะคะ อ่า แล้วก็ขีด จากนั้นเอารัศมีเท่าเดิม มากางแล้วก็ขีด ค่ะ ทีนี้เราก็ไปวัดจากรูปต้นแบบนะคะ กางรัศมี แล้วก็เอามาเทียบกับรูปใหม่ ขีด ก็จะเกิดจุดตัดตรงนี้ เอาไม้บรรทัดลากเส้นผ่านจุดตัด นี่ก็จะเป็นมุมอันใหม่ที่มีขนาดเท่ากับมุมเดิมแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้ไปดูข้อต่อไปนะคะ ก็คือข้อที่ ข้อที่สี่เนี่ยเป็นการแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้นะคะ ก็คือวิธีการแบ่งครึ่งนะคะ ก็คืออ่ะ มาดูคลิปกันเลย กางวงเวียนออกพอประมาณนะคะ เนี่ย แล้วก็ขีด เสร็จแล้ว เอาปลายเข็มเนี่ยมาปัก แล้วก็กางวงเวียนออกพอประมาณเช่นเดิม ขีด อ่ะ แล้วเอาวงเวียนขนาดเดิมนะ แล้วก็ขีดปักฝั่งตรงข้ามแล้วขีด จะมีจุดตัด จากนั้นก็ลากเส้นเชื่อมผ่านจุดตัดนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นการแบ่งครึ่งของมุมที่กำหนดให้แล้วนะคะ ในกลุ่มที่สองนะคะ คือการสร้างเกี่ยวกับมุมเนาะ อ่ะ ที่สามนะคะ กลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นการสร้างเกี่ยวกับเส้นตั้งฉากนะคะ เรามาดูการสร้างเกี่ยวกับเส้นตั้งฉากเนี่ยก็จะมีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ ก็คือข้อห้ากับข้อหกนะคะ ข้อห้าก็คือการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้ นักเรียนจะเห็นว่าจุด P เนี่ยอยู่นอกเส้นตรงถูกไหมคะ เราจะสร้างสร้างเส้นตั้งฉากให้มาตั้งฉากกับเส้นตรงนี้นะคะ เอาไปดูคลิปกันเลยค่ะ ค่ะ ก็กางวงเวียนออกให้เกินเส้นตรงนะคะ นี่เกินเส้นตรงนี้ จากนั้นทำรัศมีพอประมาณ แล้วก็ขีด แล้วก็ไปขีดตรงจุดตัดเหมือนเดิมอ่ะ ให้มีรัศมีเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ลากจากจุดตัดมายังจุดที่กำหนดนะคะ เนี่ย สองจุดเนี้ยก็จะได้เป็นเส้นตั้งฉากแล้ว ค่ะ ต่อหกค่ะ ข้อที่หกก็คือการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดบนเส้นตรงที่กำหนดให้นั่นเอง ซึ่งมาดูรูปนี้ เราจะเห็นว่าจุดเนี่ยมันอยู่บนเส้นตรง เอ บี ถูกไหม นักเรียนก็สร้างรัศมีจากจุดนี้ก่อนเลย เอามาดูตัวอย่างในคลิปนะคะ นี่สร้างรัศมีออกพอประมาณจากจุดที่อยู่บนเส้นตรงนะ แล้วก็กางวงเวียนออกพอประมาณ ขีด ใช้วงเวียนขนาดเดิม อ่ะ แล้วก็ขีด อ่า แล้วนักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมนะคะ ไปหาจุดตัดเนี่ย ก็จะได้เป็นเส้นตั้งฉากแล้ว โอเคเนาะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้มาทั้งหมด หก ข้อแล้วนะคะ ต่อไปให้นักเรียนไปทำแบบฝึกทักษะได้เลยค่ะ แบบฝึกทักษะที่คุณครูจะให้ทำนะคะ ก็คือแบบฝึกทักษะ สองจุดสาม สองจุดสี่ สองจุดห้า และ สองจุดหก นั่นเอง ค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนนะคะ ก็ทักมาถามใน inbox ครูได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย